สวัสดีครับ ผมแจ๊ค สามง่ามนะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 53 แล้วนะครับผม เดี๋ยว EP นี้เราจะมาดูข้อมูลของ รูปหล่อหลวงพ่อขวัญ วัดบ้านไร่อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตรกันนะครับผม รูปหล่อหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่นะครับ พิมพ์นี้นะครับ จะเป็นรูปหล่อเนื้อเงินนะครับ ด้านหน้าก็จะมีคำว่าหลวงพ่อขวัญปวโรนะครับ หลวงพ่อขวัญก็คือหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่นะครับ ปวโรก็คือฉายาของท่านนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ แล้วก็ ด้านหลังจะเป็นเรียบนะครับ ไม่มีพศ ไม่มีชื่อวัดนะครับ ใต้ฐานจะเป็นตัวอุนะครับ นี่ครับตัวอุ ตัวอุนี้ก็จะเป็นตัวอุเดียวกับ ตัวอุดกิ่งเนี่ยครับ จะเป็นตัวอุดกิ่งเดียวกับที่อุด พระกิ่งอะครับ พระองค์นี้จะเป็นบล็อกเดียวกับ รุ่น5อุ3อุ แล้วก็ก้นตัวนะครับ จริงๆแล้วพระ พิมพ์เนี้ยสร้างปี 2526 เอกลักษณ์ ที่ท่านออกวัดบ้านไร่เลยก็คือด้านหลังครับ จะเป็นหลังเรียบเห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็นพวก5อุหรือ3อุจะมีคำว่าวัดปทุมรัตนารามครับ ปี 2526 คือจริงๆแล้วพระพิมพ์เนี้ยก็คือออก พร้อมกันกับ รุ่น5อุนะครับ คือต้องแยกระหว่าง5อุก็คือออกที่วัดบึงบัวใช่ไหมครับ พระพิมพ์เนี้ยออกที่วัดบ้านไร่นะครับ ก็คือแยกวัดนะครับ แต่พิธีปลุกเสกหรือ การสร้าง เป็นแบบเดียวกันนะครับ สังเกตจากพิมพ์นะครับ ก็คือจะเป็นพิมพ์เดียวกันบล็อกเดียวกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ชัดๆนะครับ ขนาดนะครับ ปัจจุบันนี้ขนาดนี้สำคัญที่สุดครับ ความสูงก็ประมาณ2เซน4นะครับ ส่วน หน้าตัก คร่าวๆก็ประมาณ 1เซน7นะครับ1เซน6 1เซน7ประมาณนี้ครับ พิมพ์นี้เป็นถือว่าพิมพ์ที่สวยนะครับ หล่อได้เหมือนหลวงพ่อมากนะครับ ครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแจ๊คสามง่ามด้วยนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลของพระหลวงพ่อขวัญรุ่นอื่นๆเดี๋ยวผมจะมาลงในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม